สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ และนี่ก็พี่อั๋นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนมาแปลกนะคะ
แตกยังไง
ก็ปกติพี่อั๋นจะมาแบบอยู่ข้างๆ อันนี้อยู่ดีๆก็อยากมุดไปอยู่ข้างหลังเราทำไมก็ไม่รู้ อ๋อจะเป็นตัวนี้เหรอ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
วันนี้เราสองคนจะมากินของที่เป็นคู่กันค่ะ อย่างเช่นถ้าพูดถึงทะเลก็ต้องเป็นคู่กับหาดทรายใช่ไหม
อ๋อ
อะไร
งั้นแจ่มใสก็ต้องคู่กับพี่อั๋นสิจ๊ะ
อ๋อพอถ้าสมมติพูดถึงเขาก็จะต้องมีเธอเป็นคู่กัน <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนและช่องเราเวลาจะทำคลิปอะไร เราก็จะมีธีมเสมอ เพราะฉะนั้นธีมแรกของเราก็คือเสื้อคู่ค่ะ เราเตรียมชุดคู่มาให้พี่อัดด้วย ซึ่งพี่อัดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้สิ ปกติต้องแต่งตัวตามอะไรด้วยที่ไหนล่ะแต่งอยู่คนเดียว
ไม่ได้แต่วันนี้เราทำของคู่กันเราจะต้องใส่ชุดให้เหมือนกัน
นี่รู้ไซส์ปะเนี่ยซื้อถูกปะเนี่ย
รู้ อ่ะ เปลี่ยนแล้วนะหนึ่งสองสามตึ้งนี่ค่ะ และมันยังไม่หมดเท่านี้ค่ะทุกคน
นอกจากเสื้อยังมีอีก
เพราะว่าวันนี้เราต้องคู่กันใช่ปะเพราะถ้าแค่เสื้อคู่ไม่พอเขาคาดแว่นเธอก็ต้องคาดแว่นกับเขาด้วยอะ
ใช่ คาดแว่น
นี่แว่นเหมือนกันเลยเห็นเปล่าเห็นเปล่าน้องๆดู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 พี่ใหญ่เข้ามาใกล้ๆน้ออุ้ยอุ้ยอะไรที่หูเขาอะ
ต้มหมู
ชาดาเขาซื้อให้เลยใช่
ต้องใส่ต้มหมูด้วย
เพราะว่าเราแต่งตัวคู่กัน
อ่ะมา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 เอาให้สุดเอาให้สุดมา
ถามจริงเคยแต่ต้มหูเคยทำอะไรแบบนี้ปะ
ใส่ต้มหมูว่าใส่แต่ห้อยขนาดนี้ไม่เคย
เธอเขาทำไม่เป็นอะเจาะรูใหม่เลยได้ปะ
ฮะ
เขาได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่เตรียมมาข้างเดียวเพราะว่าพี่อ่านเจาะหูข้างเดียว
จะเป็นยังไงวะเนี่ย
ฮัลโหลเจ๊อ่านมาแล้วค่ะ
ไฮ
หันข้างนี้ค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆผู้หญิงทุกคนต้องใส่ต้มหูอย่างนี้เหรอ
ใช่
หนักหูขนาดนี้นะ
ใช่อุ้ยหูพี่อ่านห้อยเลยอ่ะทำไมอ่ะเธอหูเธอไม่สตรองเลยอ่ะทุกคนดูหูพี่อ่านสิห้อยมากทุกคนดูดิมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
หนักหนักมากเลยอ่ะ
สงสารอุ้ยหลุดแล้วจริงๆเขาซื้อไว้ให้เพราะว่าแกล้งเธอเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
บัตโท
อ๋อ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 โอ้โห เดี๋ยวหัวลั่นเลย
อืม
เป็นไร
หูตึง
ตึงหูหรือเปล่า
ฮะอะไรนะฮะ
หูตึงเสร็จแล้วบอกแล้วกัน
ฮะ
เขารักเธอได้ยินปะ
ฮะ
เขามีกิ๊ก
เฉย ไปมีตอนไหน
เดี๋ยวแต่บอกหูตึง
ได้ยินแล้ว
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของคู่กันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรที่เป็นคู่กันบ้างไป ของคู่กันอย่างแรกค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ กะเพราไก่
ไข่ดาว
ใช่
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ากะเพราไก่ไข่ดาว
ทำไมอ่ะ
ที่เป็นที่นิยมนะครับกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยตั้งแต่ในยุคของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ กะเพราไก่ไข่ดาวนี่มีชื่อที่คล้องจองกันมากจนทำให้เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน
จริงเหรอ
ไม่จริงอะ
เอ้า
โม
เดี๋ยว เอาเวลาสามสิบวินาทีเมื่อกี้คืนมากรุงรัตนโกสินทร์เข้ามา มาเดี๋ยวเราจะมากินกะเพราไก่และไข่ดาวกันแต่เดี๋ยวเราจะกินแยกกันก่อนค่ะ
อืม
ก็คือให้พี่อันกินไข่ดาวไปแล้วเราก็กินกะเพราไก่ไป อืมเค็ม
อืมจืด
งั้น ไหนเอามากินคู่กันสิ อืมอร่อย มันหอมไข่ แล้วมันก็อันนี้รสเค็มลง
อ๋อนี่จริงๆอะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ต้องกินกับนี่ช่วงที่เป็นไข่แดง อ่ะลองดู
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกินอย่างนี้
อืม
อืม
หอมไข่แดง
อืม
รสชาติพอดีมาก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ว่าเราชอบขอบไข่ดาวที่มันหอมหอมมันไม่ไหม้อะอย่างเงี้ย
เราลองเอาไหมหรือไม่ไหม
ไม่ไหม้ ไหม้
ตอนนี้ไหมนะ
เออเอาไหม้ขอแบบไหม้ไหม้อ่ะ
ตอนนี้ไหมนะ
ไม่ ไหม้เยอะๆอ่ะ
ตอนนี้ไหมนะ
ก็นี่ก็ไหม้ไง
ตกลงเอาไหมหรือไม่ไหม
เอาไหม้ไหม้ไหม้แบบไหม้คูณสองอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ต้องทำอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ อืม
เถียงอะไรกันเนี่ย
ต่อไปเป็นคู่สายอีสานบ้านเฮา
ว้าแซ่บอีหลีเด้อ
เย่เอ้ยเย่
อ่ะ แมนอ่ะ
แมนก็ได้แมนส้มตำ
เออ และไก่ย่าง
ใช่ถ้าพูดถึงส้มตำก็กับไก่ย่างใช่ปะ
ใช่
เราจะมากินแยกกันก่อนเหมือนเดิมอ่ะ อือหือ ดี
ดีเหมือนกัน
อ่ะ
มันต้องคู่กันเหรอ
เออมันอาจจะคู่กันแล้วดีขึ้นไงเดี๋ยวลองสิ จุ่ม อืมก็ดีนะ อืมดีดีดี
ดีดีขึ้นเหรอ
อืมอร่อยเหมือนกินไก่จิ้มน้ำจิ้มส้มตำ
อ๋อ
อืม เป็นไงอร่อยไหม
หวาน
เพราะส้มตำเหรอ
พอเธอป้อน และอันต่อไป
อือฮึ
โชคดีจังแคบหมู
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
โชคดีที่ได้ถือแคบหมู
อ้าวต้องกิน
อ่ะ ลองกินน้ำพริกหนุ่มกัน
ถ้าพูดถึงแคบหมูก็ต้องกินกับน้ำพริกหนุ่มใช่ไหม
ใช่
อืม ไปทางฝั่งอะไรนะเหนือบ้านเฮาเอ้ยไม่ใช่
เนื้อขาเจ้าเนื้อขาเจ้า
อ๋อ เนื้อกระเจ้าเหนือบ้านเฮาเหมือนอีสาน
แคบหมู
<laughs> น้ำพริกหนุ่ม จริงๆน้ำพริกหนุ่มอ่ะมันต้องผู้ชายกิน
ได้
อืม อร่อย
อันนี้
เค็ม
อันเนี้ย
อืม
อร่อย
เอา อันนี้มันแคบหมูแบบ แบบอร่อยแล้วอ่ะมันไม่ใช่แคบหมูแบบขายเป็นถุงใสๆอ่ะอันนี้คือแคบหมูแบบปรุงรสแล้วป่ะ
อ่ะจิ้มจิ้มพริกหนุ่มยัง
ยัง
เอาจิ้มดิ
นี่ทุกคนถ้าจิ้มน้ำพริกหนุ่มมันต้องจิ้มเยอะๆอย่างนี้ นี่ อืม อือหือ อืม อร่อยมากอร่อยมาก อีกสักคำทุกคนเป็นไร
ควรเกิดมาคู่กันดั่งเราสองคน
นี่ต้องจิ้มเยอะๆอย่างนี้ค่ะทุกคน อือหือ
ได้
ไปอันต่อไปค่ะอันต่อไปที่อันเตรียมมาให้เราค่ะ
อันนี้เลยนี่หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ต้องคู่กับอะไร
ข้าวเหนียว
อืม นมสด
ฮะ ยังไง
อ้าวไม่เคยได้ยินอ่ะหมูปิ้งนมสดอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนี้
ก็พี่จะให้เป็นแบบนี้
ยังไงอ่ะ
อ่ะกินแยกกันหมูปิ้ง
อ่า
และนี่
หมูปิ้งคือร้านไหนเหนียวจัง
นมสด อืม
ไอ้หมูปิ้งก็อร่อย
นมสดก็อร่อย
อืม
กินคู่กัน
ยังไงอ่ะ อืม หมูปิ้ง อืมนมสด
ป้าไม่ใช่กินอย่างนั้น
ไม่เอา
หมูปิ้ง
อืม
นมสด
อืม <laughs> หมูปิ้งนมสดเขาไม่ได้ทำกันอย่างนี้
อ้าวไม่ใช่เหรอ นี่เข้าใจว่าอย่างนี้มาตลอดเลยนะเนี่ย
เป็นไง
ไม่ใช่อย่างนี้
อันต่อไปค่ะเราเตรียมอย่างหนึ่งมาแล้วเราก็ให้โจทย์พี่อั๋นไปหาคู่มา
จัดมาแบบสวยงาม
สวยงามเลยเหรออ่ะเราเตรียมข้าวเหนียวมา
อ่า มะม่วง
ฮะ พี่อั๋น ข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้ไม่ใช่ เขาหมายถึงข้าวเหนียวหมูปิ้งอันเนี้ย
อ้าว ข้าวเหนียวมะม่วง
เราจะกินยังไง ข้าวเหนียวมะม่วงใครเขากินแบบนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เน่
โอ๊ยหลอกเขาเหรอ
สวยงามปะล่ะ
กินเลย
กินเลย
อ่ะกินแยกก่อนเธอกินข้าวเหนียวเขากินมะม่วง อันนี้เธอกินข้าวเหนียว
เธอเธอ
ฮะ
เมื่อกี้เธอถือข้าวเหนียวเราถือมะม่วง ตามกฎเรากินมะม่วง
โหพี่อันโหเธอกินอย่างนี้เลยเหรอเสียดายพี่อันขอกินบ้าง โหแล้วข้าวเหนียวท่าทางแช่ตู้เย็นอะ เป็นไร เป็นไร
หวานไป
เอออันนี้มันอร่อยนะถ้าข้าวเหนียวอันนี้กินเปล่าๆได้แต่มะม่วงอย่างเดียวน่าจะหวานปะ
หวานไปหวานไปหวานไป
แต่แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบกินมะม่วงสุกแบบ
ไหนไหนไหนมากินคู่กันจี
มากๆหากินคู่กัน
อืม
นี่ กินคู่กันอร่อย
หวานหอม
ใช่ ต่อไปเป็น
ยาคู
ปีโป้ถ้าพูดถึงยาคูก็จะต้องปีโป้
แต่มันต้องปั่นรวมกันไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีเครื่องปั่น
ไม่ปั่นด้วย
ใช่ไม่ปั่น
ยาคูก่อน
ปีโป้ก่อน
กินไม่สะใจเลย ก็ดีเนาะ
ดี
แล้วมันรวมกันมันต้องปั่นรวมแล้วเนี่ยจะกินยังไงเนี่ย
ก็ดกไปก่อนแล้วก็เอาปีโป้ยัดตาม
ฮะ
ลองดู
อุ้ยหอมมาก
เขาเหรอ
ปีโป้
นี่ยาคูปีโป้กินไปก่อนนะ อมไม่ได้ปากด้วยนะ
อ่า
เฮ้ยมันก็อร่อยนะ จริงๆอร่อยปะ เนี่ย อร่อย
เอาจริงมันใช่เหรอ
มันใช่ เขาชอบน้องๆลองกินดูนะคะอาจจะเคี้ยวปีโป้ก่อนแล้วก็กินอันนี้ตามเพราะว่าเวลาไปร้านน้ำปั่นอะ ถ้าคนเยอะอาจจะรอนานไงจริงๆถ้ากินอย่างนี้มันก็อาจจะสะดวก อะไร ไม่ได้หรอ
ปั่นเหมือนเดิม
เขาว่าอันนี้ดี ไปอันต่อไปก็ได้ ต่อไปเป็นผัดไทย
หอยทอดเอาจริงๆมันแค่ตั้งชื่อร้านให้คู่กันหรือเปล่าอันเนี้ย
ทำไม ก็เหมือนส้มตำไก่ย่างไง
ส้มตำไก่ย่างยังโอเค มันกินกันได้แต่คนบ้าอะไรกินผัดไทยกับหอยทอด
เอาก็มันจะต้องแบบเวลาผัดไทยหอยทอดป่ะเอาผัดไทยหอยทอดป่ะผัดไทยหอยทอดป่ะผัดไทยหอยทอดป่ะ
กินคู่กันเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าผัดไทยหอยทอดมันก็อยู่คู่กันก็เลย
อ๋อ
ซื้อมา
อันนี้คือชื่อคู่กันมาแต่ปางก่อน
ใช่ อะไร
ก็ได้เหรอวะ
อือหือ ลองเอาผัดไทยแล้วโปะด้วยหอยทอด
นี่แหละที่สงสัย
นี่ผัดไทยนะคะทุกคนแล้วก็โปะด้วยหอยทอดจริงๆผัดไทยกับหอยทอดมันอร่อยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วใช่ปะ
ดีเลยแหละ
ใช่ไหมเราลองกินด้วยกัน
มาลองมั่ง
เฮ้ยอร่อยจริง
มันจะอะไรขนาดนั้น
ดีมันดีเลยนะ
ต้องคำโตโต
คำใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวคำใหญ่มาก
โตจริงๆ
โอ้โห โอ้โห
อืม
อร่อยใช่ปะ
ไปลองซื้อมากิน
แล้วจะรู้ว่าอร่อย
อย่างนี้
จริง
เมนูต่อไปมาแล้วครับ
อะไร
ข้าว
ข้าวสวย
กับขวัญใจคนสิ้นเดือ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 น
อะไรอ่ะ
น้ำปลา
เฮ้ยมันคู่กัน
สวยแล้ว
อะไร
น้ำปลาอยู่ในมือพี่
ทำไมอ่ะ
ปลาดน้ำปลาต้องมาอยู่มือนี้ดิ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ข้าว
โอ้ยนี่ยังงงอยู่เลย <laughs> นี่ยังงงอยู่เลย
ลองลองดูลองดูลองดูข้าว
น้ำปลา
อ่าเดี๋ยวเราเรามากินข้าวกันก่อนนะครับ อืมข้าวอย่างเดียวจืดอ่ะน้ำปลาเป็นไง อ่ะ น้ำปลา
เฮ้ยเมื่อกี้คือเหวอมากเมื่อกี้หน้าตกใจมากตกใจมากอ่ะ
เดี๋ยวจะได้ตกใจกว่านี้อีก
ทำไม
ตอนได้กินน้ำปลา
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
โอ้โหตอนแรกไม่เชื่อเขานะที่เขียนที่ขวดเนี่ย
ว่า
น้ำปลาแท้ พอดมเท่านั้นแหละ
เฮ้ยดมมันก็ยังไม่ใช่ลองกินดูดิ
เราก็เชื่อคนง่าย <laughs> เห็นเลย
น้ำปลาแท้จริง
<laughs>
อ่ะ นี่แหละข้าวคลุกน้ำปลาจริงๆต้องใช้มือขยำ
เฮ้ย
ไม่เคยกินเหรอข้าวคลุกปลาทูอ่ะ
ใช้ช้อน
อ๋อเหรอ
อืมใช้มือเหรอโอ้
อืม นี่อ่ะ
very good ดีจริงๆดีจริงๆอันนี้ดีจริง
อืม ดี
ๆอยู่ได้
ดีอยู่ได้
ถึงเดือนหน้าเลย
<laughs> ก็กินอะไรที่เป็นคู่กันของช่องเราก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
แต่สุดท้ายแล้วของที่คู่กันแล้วดี
คือ
เรา
โอ้เย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย เพราะเราคู่กัน